สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาติ ที่จะนำสูตรเมนูและการทำอาหารมาทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำนะฮะโดยสูตรส่วนใหญ่เลยก็จะมาจากโรงแรมจากภัตตาคารที่เคยทำงานมาเป็นสูตรจริงที่นำมาฝากกัน แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการนำคลิปเก่าๆที่เคยหัดทำคลิปเมื่อสมัยเกือบ2 ปีแล้วนะฮะ มาให้ชมกันคลิปเหล่านี้ อาจจะมีการแบบสื่อสารการพูดและก็มุมกล้องที่ไม่ดีพอนะฮะก็เลยไม่ได้นำมาให้ชมกัน แต่วันนี้ตัดสินใจมาทำให้ชมนำมาให้ชม เนื่องด้วย ถ้าจะให้ถ่ายทำใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยาก เพราะว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามา แล้วก็รวมถึงก็จะมี FC ที่ขอเมนูใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็เลยตัดสินใจนำคลิป เก่านี้มาให้ชมกัน แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอน ก็ฝากท่านผู้ชม ติดตามรับชมรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ก็จะมีกระเทียมสับ พริกไทยอ่อน แล้วก็เป็นเกวี่สต๊อกนะครับ อันนี้ก็ผมได้เคี่ยวเองนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะทำทานก็สามารถใช้แบบสำเร็จรูปได้เลยนะครับที่ห้างสรรพสินค้ามีขายนะครับ เป็น เกวี่สต๊อก แล้วก็จะมีนมสด หรือว่าท่านผู้ชมจะใช้เป็นวิปปิ้งครีม ใส่แทนก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้เมนูนี้เป็นเมนูที่ต้นทุนไม่สูงมากก็เลือกใช้เป็นนมสดนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเนย แล้วจะเป็น French mustard นะครับ แล้วก็จะเป็นเกลือ แล้วก็ พริกไทยนี่ครับพริกไทยคั่วนะครับ แล้วก็มาป่นหยาบอย่างนี้นะครับ แล้วส่วนตัวผักนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ยอดข้าวโพด แครอทผมหั่นเต๋าใหญ่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเห็ดชิมิจิ มันฝรั่งนี่ต้มเรียบร้อยนะครับ ประมาณ10 นาที ก็มาหั่นเป็นชิ้นติดเปลือกอย่างนี้นะครับ ชิ้นโตๆแล้วก็จะเป็นบรอกโคลีแล้วก็จะมีมะเขือเทศ2 ชิ้น ผ่าครึ่งอย่างนี้นะครับ1ลูกมาผ่าครึ่งนะครับ ส่วนตัวหมูนะครับก็เป็นหมูคุโรบุตะใช้เป็นส่วนสันคอนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมไม่อยากติดมันมากก็ใช้เป็นส่วนสันนอกก็ได้นะครับ นี่นะครับเป็นหมูดำคุโรบุตะนะครับ ครับไปชมวิธีการทำเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาหมัก หมูกันก่อนนะครับ โดยการลงเกลือนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะมีซอส ที่ค่อนข้างรสจะเข้มข้นอยู่นะฮะนี่นะครับ ลงเกลือไป แล้วก็พริกไทยดำ นี่นะครับ บางๆนะครับ สองด้านเลยนะครับ แล้วก็ ลงเฟรนช์มัสตาร์ดนะครับ นี่นะครับ หมักหมูไว้ประมาณ5นาทีนะครับ ระหว่างรอหมูนี่เราก็จะไป ลวกผักกันนะครับแล้วก็ ทอดมันฝรั่งนะครับ แล้วเราก็มาลวกผักเลยนะครับลงบรอกโคลีก่อนนะครับ กับแครอทยอดข้าวโพดนี่สุกช้านะครับก็ลงไปก่อน เดี๋ยวเห็ดชิมิจิลงทีหลังนะครับ แล้วอีกเตาหนึ่งก็จะทอดมันฝรั่งนะครับ ใช้น้ำมันร้อนปานกลางนะครับ ลงไปเลยครับ ส่วนมะเขือเทศนี่เดี๋ยวกิวพร้อมหมูเลยนะครับ เมนูนี้นะครับสามารถทำทานได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะครับ แต่ท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยู่ ละแวกชลบุรีนะครับก็ ลองเชิญมาชิมดูนะครับที่ไม่ไกลจากบางแสนเท่าไหร่นะครับถ้ามาบางแสนก็เชิญแวะมาชิมได้นะครับ มีเมนูหลากหลายนะครับทั้งสเต็กสปาเกตตี้แล้วก็ไอศครีมต่างๆนะครับรวมถึงเครื่องดื่ม เชิญแวะมาชิมได้นะครับ ผักนี้ไม่ต้องลวกให้สุกมากนะครับเอาแค่พอสลดนะครับเดี๋ยวเราจะมา กิวผักนิดนึงนะครับตอนเรากิวเนื้อเพิ่มความหอมนะครับ พอเริ่มสลดอย่างนี้นะผักนะครับเดี๋ยวเราก็ลงเห็ดชิมิจิไปเลยครับ ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะ นำผักมา กองไว้ก่อนนะครับ มันฝรั่งเราก็ได้แล้วนะครับนี่นะครับ เอาแบบให้เหลืองนี้นะครับ สีอาจจะเข้มไปนิดนึงนะครับ เราจะไฟเราที่ครัวยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ไฟก็จะออกเหลือง จะหลอกตานิดนึงนะครับ
Okay.
เราก็นำกระทะย่างกระทะกิวนะครับ มาตั้งนะครับใช้เนยเลี้ยงกระทะนิดนึงครับ เดี๋ยวขอยกหม้อนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็นำหมูลงไปเลยครับ ย่างหมูกิวหมูนี่นะครับให้สุกแค่ประมาณ 80-90% พอนะครับอย่าให้สุกจน เกินไปนะครับเดี๋ยวจะด้านทานไม่อร่อยนะครับ แล้วกลับหมูก่อนนะครับรอบนึงครับ นี่นะครับ พอกลับหมูแล้วนะครับเราก็มาลงมะเขือเทศนะครับ นี่นะครับ ก็ลงเกลือไปนะครับ ด้านบนนี้นะครับนิดนึงนะครับให้มีรสชาตินะครับ รวมถึงพริกไทยดำนะครับพริกดำป่นหยาบนี่ครับ ลงไปด้านบนนะครับ แล้วก็ลงเกลือลงผักนะครับพอให้พอมีรสชาติพอนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มากลับหมูอีกรอบนึงนะครับ โดยการกลับหมูรอบนี้นะครับ ให้กลับหมูนะครับให้ ขวางอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะเอาลายนะครับขวางมาด้านนี้นะครับนี่นะครับ เพื่อให้ หมูเป็นลายตะข่ายนะครับจะได้สวยงามนะครับนี่นะครับ แล้วก็มากลับหมูอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ หมูเราก็จะได้เป็นลายตะข่ายมาอย่างนี้นะครับ ชัดไหมครับ นี่นะครับ โอเคครับ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราพัก ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาตีซอสกันนะครับ แล้วก็ลงเนยไปนะครับ เบาไฟ แล้วก็ลงกระเทียมสับครับ รวมถึงพริกไทยอ่อนครับ นี่นะครับ ผัดให้หอมนะครับ เริ่มหอมแล้วก็เราก็มาลงเฟรนช์มัสตาร์ดที่นึงนะครับ เยอะๆนะครับ ผัดอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกรวี่ซอสเลยครับ ตัวเกรวี่ซอสนี่ครับผมได้เคี่ยวมีความเหนียวนะครับโดยการใส่แป้งรูไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็คือไม่ต้องลงแป้งอะไรแล้วนะครับ มีความเหนียวอยู่ในตัวนะครับ เริ่มร้อนแล้วก็เบาไฟครับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับ โดยตัวซอสนี่ก็จะมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ ปรุงเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะทำซอสหลายตัวก็เลยทำรสชาติกลางๆไว้นะครับจะรสชาติไม่จัดมากก็มาปรุงเพิ่มเอาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีความเหนียวแล้วนะฮะ แล้วเราก็จะมาเติมนมสดนิดนึงเพิ่มความมันนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ นี่นะครับประมาณ1ช้อนอย่างนี้นะฮะ ก็จะใหญ่กว่าช้อนโต๊ะนิดนึงครับ ช้อนตวงนี่นะครับ นี่นะครับได้นะครับให้สีประมาณนี้นะครับ จะออกเบาๆนิดนึงนะครับนี่ครับ โอเคจัดจานเลยครับก็จะเป็นจานเป็นโชว์เพจอย่างนี้ครับ นี่นะครับ แล้วก็มาลง ผักไปก่อนนะครับ เป็นมะเขือเทศนี่นะครับ2ชิ้นบรอกโคลีก็จะ2ชิ้นโตๆอย่างนี้นะครับ ทำทานเองนะครับจัดผักเพิ่มมาเลยนะครับ ของดีมีประโยชน์นะครับใส่ไปเยอะครับผักนี่นะครับ แต่ผมเสิร์ฟก็จะใช้ประมาณนี้นะครับผัก แต่ทำทานเองก็เยอะๆเลยครับ มันฝรั่ง ก็จะทานแทนข้าวนะครับมันฝรั่งนี่นะครับ เมนูนี้ คอเลสเตอรอลก็ไม่สูงมากนะครับ ทานได้ครับ มื้อเย็นก็ได้ครับ ลงหมูไปเลยครับนี่นะครับชิ้นโตๆ นี่นะครับเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูสเต็กหมูดำคุโรบุตะ ซอสพริกไทยอ่อนนี่ครับหน้าตาชัด ก็ฝากให้ท่านผู้ชมนะครับลองไปทำทานดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมถึงกดกระดิ่งด้านล่างคลิปด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ